กลับมาพบกันอีกครั้งกับห้องพักราคาประหยัด Channel แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูห้องอะไรตามกันมาเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้อง 4M เป็นที่เรียบร้อยนะครับและรายละเอียดของห้องนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขึ้นที่ตรงนี้ครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยดูเรื่องของระบบประตูมีความแข็งแรงมาก เจาะยึดด้วยสกรูทะลุไม้วงกบเข้าไปแล้วก็ฝังเข้าไปในปูนโครงสร้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถรักษาความปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อได้เปรียบของห้องนี้ก็คือมีหน้าต่างอลูมิเนียมบานใหญ่ทำให้แสงแดดและอากาศถ่ายเทดีครับผม ยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าหากชอบยังไงก็กดไลค์ กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ให้ผมด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ Peace.